สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC นะครับ วันนี้เรามาเที่ยววัดกาหลงอีกแล้วนะครับผม มาไหว้หลวงพ่อสุดนะครับผม ขอบารมีองค์หลวงพ่อสุดแห่งวัดกาหลงนะครับ จงปกปักรักษาให้ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ นี่คือหลวงพ่อสุดองค์ใหญ่นะครับ ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ ที่ผ่านมาองค์เมื่อกี้นี่ก็คือองค์ที่สำหรับปิดทองนะครับผม นี่คือหลวงพ่อสุดองค์ใหญ่นะครับผม ข้างๆนี่ก็จะเป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์ แล้วก็มีเสือหลวงพ่อสุดองค์ใหญ่นะครับ อันนี้มีท้าวเวสสุวรรณหน้าเทวดานะครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหน้ายักษ์นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อสุด แห่งวัดกาหลงนะครับ ขอบารมีองค์หลวงพ่อสุด จงปกปักรักษาให้ FC ทุกท่านนะครับ ที่ผ่านเข้ามาชม จงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภยศ สุขสรรเสริญ สติปัญญาปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไปนะครับ โทวิตวา มหาวีโร โทรันโต มรมัตตโน โทวิตวานะปะปัง โทตักเกสัง นะมามิหังนะครับ ขอบารมีองค์หลวงปู่สุด จงปกปักรักษา FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ